สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเซอร์ไพรส์ข่าวดีพี่ตูนว่าที่คุณพ่อยิ้มแก้มปริดีใจเรียกได้ว่าหลังจากตูนบอดี้สแลมและก้อย รัชวินภรรยาสาวพร้อมใจกันโพสต์ภาพตัวเลขหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามคำบอกใบ้ทำเอาแฟนๆต่างลุ้นว่าเป็นข่าวดีและเข้ามาแสดงความยินดีกันใหญ่คาดเดากันว่าสาวก้อยน่าจะมีบุตรแล้วในที่สุดก้อยและตูนไม่ปล่อยให้คาดเดากันนานเพราะล่าสุดได้เฉลยใน YouTube Rachwin Journey ยืนยันว่าสาวก้อยได้ตั้งครรภ์บุตรคนแรกแล้วโดยเริ่มจากการที่ก้อยและตูนได้เผยว่าจะย้ายไปอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเพราะพี่ตูนชอบทะเลมากและอยากสร้างครอบครัวที่นั่นตูนบอกถ้ามีบุตรอยากให้บุตรอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติเมื่อถามว่าพี่ตูนอยากมีบุตรกี่คนหนุ่มตูนบอกต้องมีอย่างน้อยสองคนและตนจะเป็นคนที่ตื่นเช้าไปส่งบุตรไปโรงเรียนเองเพราะตัวเองเป็นคนตรงต่อเวลาเมื่อถามว่าอยากให้ลูกเป็นนักดนตรีเหมือนพ่อไหมหนุ่มตูนบอกว่าเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากเป็นแต่ถ้าถามว่าอยากไหมส่วนตัวตนก็อยากให้เขาเป็นนักกีฬาหรือนักดนตรีเขาจะได้สนุกไปด้วยกับการทำงานมีความสุขกับสิ่งที่ทำและเลี้ยงดูตัวเองได้แต่สุดท้ายก็แล้วแต่บุตรและในที่สุดสาวก้อยได้เซอร์ไพรส์พี่ตูนด้วยการบอกข่าวดีว่าท้องบุตรคนแรกแล้วเป็นของขวัญวาเลนไทน์เมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเบบีมาแล้วนะครับป๊าป๊าทำเอาคุณพ่ออย่างหนุ่มตูนยิ้มแก้มปริด้วยความดีใจพร้อมกับเผยภาพอัลตราซาวด์ให้เห็นสัญญาณการเต้นของหัวใจบุตรน้อยในครรภ์กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายวันนี้ทางสยามทูเดย์ขอย้อนเส้นทางรักของทั้งคู่ก่อนที่จะลงเอยด้วยการแต่งงานและมีบุตรตูนเจอก้อยครั้งแรกตอนเป็นดีเจอยู่คลื่นแฟลตเรดิโอช่วงนั้นเป็นช่วงโปรโมทเพลงคิดฮอดแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากหลังจากนั้นสองสัปดาห์อุ๋ยบุดด้าเบรสโทรมาบอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งจะมาแนะนำเป็นผู้ชายที่ดีมากๆอยากให้ก้อยได้รู้จักแล้วอุ๋ยก็เอาเบอร์ก้อยไปให้ซึ่งก้อยไม่รู้ว่าคนนั้นคือตูนผ่านไปเกือบเดือนก็ไม่มีใครโทรมาแต่มีข้อความส่งมาเป็นคำที่สุภาพมากๆบอกว่าสวัสดีครับนี่พี่ตูนนะครับหลังจากนั้นก็คุยกันผ่าน เอส เอ็ม เอส มาตลอดสองสัปดาห์จนก้อยบอกว่าโทรคุยกันดีกว่าไหมจนกระทั่งได้ไปออกเดทด้วยกันตูนขอก้อยเป็นแฟนหลังจากที่คุยกันได้แปดเดือนตอนนั้นตูนป่วยแล้วก้อยก็ไปดูแลตูนก็เลยบอกก้อยว่าเป็นแฟนกันนะตูนผ่านด่านพ่อแม่ก้อยได้ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนสุภาพเรียบร้อยจนพ่อแม่ก้อยเริ่มยอมรับตูนไว้ใจให้ตูนช่วยดูแลก้อยตลอดเวลาที่คบกันตูนเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายไม่เคยทำให้ก้อยต้องหึงหวงเลยเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็โทรหาคุยกันก่อนนอนทุกคืนเวลาทะเลาะกันงอนกัน ก็จะรีบเคลียร์ปัญหาให้เร็วที่สุดเพราะคิดว่าควรเอาเวลาที่มีอยู่ด้วยกันมาสร้างความทรงจำดีๆจะดีกว่าก้อยบอกว่าคบกันไม่เคยคาดหวังอะไรเลยไม่ได้คิดถึงงานแต่งงานในฝันคิดแค่ว่าทำทุกวันนี้ให้มีความสุขก็พอแล้วตลอดระยะเวลาสิบปีที่คบกันตูนกับก้อยก็ชวนกันทำสิ่งดีๆร่วมกันมาตลอดจนกระทั่งในวันนี้ที่ทั้งสองมีข่าวดีออกมาอีกครั้งนั่นก็คือการขอแต่งงานอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ